สวัสดีครับผมมามามาป่นกบครับป่นกบตำน้ำพริกกบครับผม <laughs> ป่นกบป่นกบพี่น้อง <laughs> โอ้ยนี่ครับ นี่กบไซส์นี้สามตัวโลครับผม เฮ้หาตัวเดียวพอนี่ ทุบตะไคร้หน่อยนึงนี่ นี่ครับมีดของเราครับโอ้สนใจตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะนี่ ใช้ดีมากเลยครับผมนี่โอ้ย นี่ครับอ่าหั่นดีมากเลยนี่หั่นหอมกระเทียมเงี้ยหอมกระเทียมเราจะไป ไปคั่วกระทะนะ นี่นี่ครับอ่าพริกจินดา ตั้งกระทะเลยครับผมนี่แล้วอุ้ยปลาร้านะปลาร้าตอนตอนเลยอุ้ยเราเราไม่เอาตอนเราเอาน้ำครับผมสามกระบวยประมาณนี่ ต้มน้ำแล้วครับกบ ตะไคร้ใส่ลงไปน้ำนี่ปิดฝาครับผม ต้มให้เดือดเลย นี่ใช้ได้แล้วโอ้ยปิดไฟ <laughs> มาเอากระทะผีสิงมาคั่วพริกกระเทียมหอมเลยครับผมนี่จินดานะเติมน้ำหน่อยครับจะได้คั่วง่ายครับจะได้สุกง่ายเนาะนี่ ให้เกรียมๆนิดนึงเนี่ยสุกแล้วครับใช้ได้ครับผมนี่ หอม ต้นหอมผักชีหั่นเตรียมไว้ก่อนครับโอ้มีนี่มีของเรานะสนใจนะ ก้าเหลืองครับผมอ่า มาเอามาโขลกเลยทีเดียว นี่ อ่าโขลกพริกหอมกระเทียมกบเราเอาแต่เนื้อครับผมออกมา โขลกนี่ โขลกให้ละเอียดนิดนึงนะ ทีนี้ก็เติมน้ำมาน้ำปลาร้าที่ต้มอ่านั่นละโอ้ย แซ่บเออ ปรุงรสครับน้ำปลานิดหน่อยครับผงนัวอ่าตามชอบเลยนี่ ต้นหอมผักชีครับผมโคเลโคเลนิดหน่อยเว้ยบัดนี่ อร่อยครับผมเออ โอ้ยหนึ่งจุดครับแมวสองตัวไป นี่กินกับข้าวผมโอ้ยหาข้าวเหนียวไม่ได้กับข้าวสวยก็ได้อยู่เอามา แซ่บน้ำกันครับผมมาแซ่บน้ำกันเด้อ ไปครับผมกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ